อ่ะให้ทายรุ่นอะไร
ซัมซุง
ไม่ใช่ Oppo A93
ว่าแล้วต้อง Apple
ก็เนี่ยอ่านดิ เนี่ย เห็นปะ O O O P P O
น้องหนูเคยใช้
รุ่นไหน
มันเป็นรุ่นอะไรไม่รู้แต่เหมือนกันเป๊ะเลยชื่ออะ
Oppo ยี่ห้อเดียวกันแต่รุ่นไหน
ไม่รู้
อันนี้ลิงเต้นะคะลิง
มันเป็นเครื่องสีขาว
ลิงหรือหมูเต้นะ
อ้าว ลิงเต้
ลิงหรือหมูเต้
พูดอย่างนั้นไม่ได้
พูดอย่างนั้นไม่ได้ต้องเรียกอะไร ฮิปโปโปเตมัส
บวชดีมาก
สลอไง
กอซิล่า กูเป็นจระเข้เองไงกอซิล่า เฮ้ยไม่แตะก่อน ยืนทำเรือ ยืนนิ่งทำเรือ ยืนช่วยทำเรือ นะไม่มาเลย เป็นอย่างแม่
นี่นะคะ มางานบวชค่ะ วัดอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ได้ไปบวชพระเลยค่ะ มาเลี้ยงเด็ก
จะไปไหนก็ไป
ไล่แล้วใช่ไหมเลี้ยงน้องได้นะ
จ้า
เอออ๋อเปลี่ยนกางเกง น่าจะเปลี่ยนกางเกงตั้งนานละ
โอ้ยแม่อย่าเพิ่งไป
เล่นอยู่พักหนึ่ง
ไปก็เฝ้าเลย พี่ก็ไปวัดไปแล้วนะ